สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
ได้ฮอดข้าวปุ้น
มา กินข้าวนำกัน
เอ้ย
ปานวลเอิ้นกินตำบักหุ่งอยู่ อยากกินอาหารตามสั่ง
บ่ได้เฮ็ดแนวกิน
อืม มา กินข้าวกล่องเห็นบ่นี่ข้าวปุ้นก็มี
มาจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวตบท้ายด้วยข้าวปุ้นพี่น้อง แค่ว่าไปล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจานซอยปานวล
คนไปยืมถ้วยก็บ่เอาตะกร้าใส่ถ้วยมาเดะเดี๋ยวนี้ มันบ่มีหม้อง แห้งแล้วมันบ่มีหม้องขวำใส่แหม
เขาใส่หม้อมากเนาะเขาหนักมัน
อืม ไปเช็ดใบ
ผู้ใดเราไปยืม
เช็ดใบตองเช็ดหยังช่วยเพิ่น
ฮะ
ผู้เฒ่า
ผู้ใดเราไปยืม
ต่อซั้นน่ะ ต่อกับบี กะด่วน <laughs> ต่อบีด่วน ไปยืม พากันเอาใส่หม้อมา แทนที่สิเอาใส่เข่งมา อั่น พอได้มี อั่น แนวขวมหม้อขวม โอ้ ขวมถ้วยขวมนั่นแหน่
เขาใส่หม้อมาเลยเหรอ
อืม เอาใส่หม้อมาละ เราสิไปขวมใส่หม้อซั้นบ่ทีนี้ หม้อเพิ่นก็เอาไว้ต้มไว้แกง ไสล่ะกล่องของเจ้าไปไส ผู้เฒ่า ตัดใบตอง
ห่อข้าวต้มขนม
เฮ็ดเวียกทนทนผู้เฒ่า บ่พักเลย รวดเดียวเลย
เต่าเขาเจ้าตัดแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดให้มันเป็นทรงแหมจีกใบตองแหมพี่น้อง
อันใดน้อยก็เอาไว้ห่อขนมหมก อันใดใหญ่ก็เอาไว้ห่อข้าวต้ม
เตรียมงานไว้
มื้ออื่นเพิ่นก็สิเริ่มห่อ
เพราะว่ามันต้องใช้หลาย
แม่น
เวลาเขาเจ้ามางานก็เอาข้าวต้มขนมให้เขาเจ้าแหม
เจ้ามาเพาะงาน
อืม
เอาให้เขาเจ้า
พี่น้องมาซอยงานจั่งซี้เอาต้มขนมให้เพิ่นไปอยากไปกินแหมมันเป็นงานบุญเนาะ
อืม มันต้องใส่กะ ถ้าเพิ่น นั่นมันก็ต้องใส่ให้เพิ่นนั่นแหละ อืม
ต้มขนม
ผู้เฒ่าบ้านเราเพิ่นเฮ็ดช่วยกันดี
พี่น้องก็เห็น
ข้อยก็ว่ากล่องของเจ้าไปไส
ขนมจีน เจ้าให้ ร้านค้าเพิ่นเอาให้
บอกเพิ่นว่าข้อยออกไปเฮ็ดเวียกข้อยจะคาวก่อนเด้อซั้นดอก
เขาเจ้าว่า เอาอย่างงั้นละนายนั่นเอาหมอลำซิ่งเด้อว่าซั่น <laughs> เอาหนังก็ดีเด้อ สามเรื่องก็สอดแจ้ง แถมเรื่องหนึ่งสอดแจ้งเลย
เจ้อ
อืม
เรื่องละเท่าใดบุ
เรื่องจักบาทบ่ บัตรหมูคู่ หนังกลางแปลงไหมพี่น้อง มีเงินหรอกวะ มากินข้าว จะลุงไหนเปิดตั้งหมดโดนนั้นหมดเต็ม บ่ว่าเต็มอยู่
อั่น เอามีดออกมาเบิดหามีดสับบักหุ่งก็บ่มี ข้อยย่างหามีดอ้อมครัว
มีดขาวเลย
บ่มีบ่เข้า
นี่ดวงเดียวแล้วหั่น
หือ ข้อยไปได้แนวขูดเอา
มีดไม่เขามีผู้อยู่
หาบ่พ้อจักอยู่ไสแหล้ว
เอ้ยดีขึ้นยังเอาออกมาอยู่ว่าฝนหมดแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ยังอิ่มแล้วเรื่องกันไปนอนพื้นบ่
บ่
อื่นบ่
อืม เพราะว่ายามมื้อเช้าต้อง ลุกนึ่งข้าวเด้แต่เช้า
รอมือ มือพุ่นเด้อมือห่อข้าวต้มเด้อ
แม่น
ผู้เฒ่า มาห่อข้าวต้ม สองมือดิ
อืม
รถใหญ่จอดไปพุ่นละ ถ้าฝนตก ขี้ข้าน ขับออกไป
อืม
เนาะ
แต่ว่า เพราะว่าฝนสิตกหนักเด้อ
มือเหรอ
จักเด้ในเพจเขาว่า
เป็นแต่เป็นอุกรมอุตุบ่
ร้อยเอ็ด
เอา น้ำนี่นะ เพชรร้อยเอ็ด
เพราะว่ากรมอุตุเตือน
ฮะ เย็นเพิ่นกำลังกิน ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่
ตำมะฮู
ตำปลาแดก
ตำปลาแดก ปลาแดกกับปลาแดกอีแม่แหม
เอาปลาแดกเขาคือบอกเข้าไป
ข้อยเบิ่งก่อนว่ามันเป็นมีโตบ่
นี่ สองกระปุกคน นี่ ไว้ นี่เนี่ย พูดน่ะ
มันมีโตบ่
โอ้ก็มีแหละเนาะมีน้ำมีหยัง ตำแก้ว
ตำแจ่วไปวัดให้อีแม่
อืมนี่ก็พ่อแล้ว
นี่แล้ว เยี่ยวปลาแดกนี่เราไปตำ ไปไปน้องไปก่อนนะจ๊ะ
กระปุกไงไปใส่
กระปุกใหญ่มันเป็นกากปลาแดกซื่อๆ
เดี๋ยว
เอานี่แล้วเข้าไป ให้เพิ่นไว้ตัด อุ้ยตอนดู ไปไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าเดี๋ยวเฮ็ดเวียกเฮ็ดนี่แล้วก่อนก็สิเข้าไปเฮ็ดเวียกซอยป้านวลต่อเที่ยเรามีหยังให้เฮ็ด อุ้ยไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า